มึงเป็นลูกมึงเป็นลูกมึงเป็นแน่นอนลูกมึงเป็นจ้าอะไรเงี้ย หัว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  เอาละค่ะ การที่เมย์ต้องมานั่งถ่ายคลิปพูดเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบตลกมากเมย์รู้สึก trigger ตั้งแต่คำแรกเลยแล้วทำไมเมย์ต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครดูอะทำไมเมย์ต้องไปแบบไปตรวจ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
หัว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  เอาละค่ะ การที่เมย์ต้องมานั่งถ่ายคลิปพูดเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบตลกมากแต่เดี๋ยวขอย้ำก่อนเรื่องนึงว่าถ้าเกิดคอมเมนต์เนี้ย เป็นการคอมเมนต์ด้วยเจตนาที่ดีหวังดีเป็นห่วงกันอะไรเงี้ยเมย์ก็ขอขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าเลยขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่า เมย์รู้สึก trigger ตั้งแต่คำแรกเลย รู้สึก trigger กับคอมเมนต์เนี้ยตั้งแต่คำแรกเลย ก็คือคำว่าแก้ปัญหา ปัญหาของใคร มันเป็นปัญหาของใคร มันไม่ใช่ปัญหาของเมย์เลยในเรื่องเนี้ย คือ ปัญหาของคนที่เมนในกรณีเนี้ยทั้งหลายเนี่ย ปัญหาของคุณคือคุณฉลาดจัดฉลาดมากปัญหาของคุณคือคุณควรไปสอบ นักบินอวกาศไปเลยเป็นนักบินอวกาศเชื่อยังไงก็ผ่านได้เป็นคนแรกของประเทศจริงๆอู้คนอะไรผมมองคลิปสั้นๆไม่ถึง30วิคลิปเด็ก ทารก ไม่ถึง30วิ ที่มีใส่ฟิลเตอร์บ้างไม่ใส่ฟิลเตอร์บ้างแล้วสามารถรู้เลยว่า เป็นนี่ไอ้นี่เป็นนั่นไอ้นั่นเป็นนี่ เก่ง เก่งจริง ไปเถอะ ไม่ต้องมาเสียเวลาการแบบนั่งคอมเมนต์ ตัดสินวิจารณ์คนนี้แบบฉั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 บไปสอบเลยไปเลย ไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติยังไงเขาก็รับฉลาดขนาดนี้เขาอัจฉริยะ จริงๆ เรื่องนี้มันไม่เป็นปัญหากับเมย์เลยเว้ยมันไม่เคยเป็นปัญหากับเมย์เลย โอเคมันเป็นปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือเวลาเมย์อ่านเมย์จักจี้เว้ยปัญหาเดียวของเมย์คือเมย์เห็นแล้วเมย์อดใจไม่ได้ที่จะไปตอบ แต่เมย์รู้สึกมันไม่เป็นปัญหาต่อสุขภาพจิตทั้งตัวเมย์และตัวลูกเลยแล้วคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องนี้ทั้งแทบจะทั้งหมดเขาไม่ได้มาคอมเมนต์ในแง่แนวเป็นห่วงหรืออะไรเลย เขามาคอมเมนต์แบบ feel แบบ มึงเป็น กูฉลาด กูดูออกมึงเป็นลูกมึงเป็นลูกมึงเป็นแน่นอนลูกมึงเป็นจ้าอะไรเงี้ย คือสมมุติว่าสุดท้ายแล้วถ้าลูกเมย์มันเป็นจริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเมย์อยู่ดี เราก็หาทางรักษาเราก็ดูแลกันต่อไปเขาคือลูกของฉัน ถึงบอกไงมันเป็นปัญหาของใครแล้วต่อมาเนี่ยพี่ก็บอกว่าอ่ะเสนอวิธีการแก้ปัญหามาได้หนึ่งอย่างเนาะก็คือถ้าเกิดไม่อยากให้คนมาถามว่าเป็นดาวไหมก็คือก็แค่คุณแม่กับคุณยายเนี่ยพาไปตรวจ จบค่ะจะได้หาทางรักษาดูแลทุกวิธี เธอ คนที่ตั้งครรภ์ ต้องไปฝากครรภ์ คำว่าฝากครรภ์มันไม่ใช่การเดินมาหาคุณหมอคุณหมอหนูเอาท้องหนูมาฝากค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันคลอดค่ะไม่ใช่มันคือการที่เราเนี่ยเอา ครรภ์ที่มีทารกของเรามันคือการฝาก ลูกเราเนี่ยแหละให้คุณหมอสูติของเราได้ดูแลเขาไปจนถึงวันคลอดดูแล ด้วยการวาง process ทุกอย่างเขามี process วางการนัดหมายว่าทุกเดือนต้องมาตรวจครรภ์ เดือนไหนมีอัลตราซาวด์เดือนไหนไม่มีอัลตราซาวด์ พอครบสัปดาห์ที่เท่านี้ต้องตรวจเบาหวานพอถึงสัปดาห์ที่เท่านี้ต้องตรวจนั่นตรวจนี่มันมีหมดซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตรวจดาวตรวจอะไรนะ แล้วมันไม่ได้ตรวจครั้งเดียวไงเขาตรวจยาวยันลูกเกิดเพราะในการตรวจครั้งแรกก็จะได้รู้ผล ระดับหนึ่งพอตรวจในครั้งที่สองก็จะ สามารถรู้ได้มากขึ้นในระดับหนึ่งจนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถรู้จน 100% เลยก็คือตอนที่เกิดออกมาแล้วดู อะไรลักษณะนู่นนี่นั่นต่างๆซึ่ง ฉันคือคนที่พาลูกฉันไปหาหมอฉันเป็นคนที่พาลูกฉันไปหาหมอฉันไม่เคยขาดฉันทุกวันนี้เนี่ยไปหาหมอก็ยังต้องไปแทบทุกเดือนเพราะเขาต้องมีฉีดวัคซีนอะไรใดๆตุ๊ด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  ถ้าวันหนึ่งหมอเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นสิ่งที่ปกติเขาบอกอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครดูอะทำไมไม่ต้องไปแบบไปตรวจเพื่อที่จะให้ อีเวนพวกนี้ รู้สักทีว่าไม่ได้เป็นทำไมต้องทำ หนึ่งหาหมอไม่ถูกนะมึง สอง เขาฉลาด เขาเชื่อในสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาต้องการให้คนเชื่อเขาต้องการให้คนรู้ว่ากูฉลาดกูดูออกกูเก่งกูด็อกเตอร์ เก่งจ้ะ ยิ่งเมนยิ่งดูเก่งจริงๆไม่ถึงบอกมันไม่ใช่ปัญหาของเมย์เลยว่ายิ่งคอมเมนต์เขายิ่งดูฉลาดแต่ใช่คอมเมนต์ วันเนี้ยณเนี้ยที่เมย์กำลังตอบอยู่เนี่ย มัน trigger เมย์มากแต่คำว่าแก้ปัญหา คอมเมนต์ประเภทที่จะเป็นปัญหากับเมย์เนี่ย มันจะมีคอมเมนต์ประเภทที่ กัดจิกเมย์ถามถึงพ่อของลูกอะไรเงี้ย เมย์ไม่ได้คิดถึงเขาหรืออะไรแนวนั้นแต่เมย์รู้สึกว่าในอนาคตถ้าลูกมาเห็นมาอ่าน คือมึงต้องการอะไรอ่ะอีคนเมนต์อ่ะ แต่กับเรื่องลูกป่วยลูกน้องเป็นดาวแน่ๆเนาะ ไม่อ่านแล้วเมย์แค่จักจี้ใช่ไหมมันจักจี้จักจี้จนอดใจที่จะตอบไม่ไหวแค่นั้นเองแต่เมย์ว่าเมย์ก็ตอบดีเมย์ไม่ได้ตอบไม่ดีจนกระทั่งอันนี้แหละโอเคถ้าคุณพี่แบบหวังดีอะไรเงี้ยเมย์แบบเมย์ appreciate มากแต่แค่ว่าแบบ มัน trigger เมย์มากเลยไอ้คำว่าแก้ปัญหาอะไรเงี้ยแล้วเสนอวิธีนี้มาให้เมย์มันเป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้เมย์รู้สึกอยากจะ จบ เรื่องนี้ด้วยการถ่ายคลิปนี้ทีเดียวจบ แล้วหลังจากนี้นะถ้ามีคอมเมนต์แนวนี้นะ เมย์ไม่สนใจแล้วโอเคปะเมย์จะไม่ตอบแล้วเมย์จะพยายามห้ามมือตัวเองให้ได้และแม่แม่ที่เลี้ยงออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยโอเคต่อไปนี้จะไม่ยุ่งกับอีพวกนี้นะเราจะเมินนะ เราจะถือซะว่าคนที่เมนเรื่องนี้เขาฉลาดเขาเก่ง เขาแค่มาโชว์ skill ให้เขาได้โชว์หน่อยให้เขาได้เสนอแสดงให้โลกรู้ว่าพวกเขาฉลาดหน่อย ปล่อยเขาไปเขาไม่ได้มาเม้นในแนวแบบเป็นห่วงเลยส่วนเราคนที่เม้นเพื่อเจตนาจะแบบทำร้ายจิตใจเมย์นะ ฉันมีความสุขมากส่วนในไอ้พวกคอมเมนต์ที่เป็นปัญหากับเมย์นะประเภทที่เป็นปัญหากับเมย์อันนั้นก็ ไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้วไม่ใจดีแล้ว
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ